สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงแย้มีเรื่องที่ประทับใจและตราตรึงมากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เนื่องจากว่าวันก่อนไปเดินห้างสรรพสินค้ามา แล้วเจอคนใส่ชุดหมีเป็นมาสคอตตัวใหญ่ๆน่ารักมาก แล้วก็ชูป้ายว่ากอดฟรีทางนี้เลยจ้ะนี้เราก็แบบอุ๊ยตายแล้วฉันต้องเป็นส่วนหนึ่งในการกอดหมีสินะ <laughs> แต่ ด้วยความน่ารักของพี่หมี ทำให้มีคนที่จะอยากกอดนางนับล้านคน ลองนึกภาพตามนะ มือคนนับแสนล้าน ซึ่งจับอะไรมาก็ไม่รู้สารพัดสิ่ง ทั้งราวบันได ลูกบิดประตู ต่างก็พุ่งตรงไปหาพี่หมี วันนี้ยักษ์ก็เลยเก็บกดค่ะ จะมากอดหมีที่บ้าน เป็ด หมีที่ว่านี่ก็คือ พ่อหมีหรือพี่หมอของหญิงแย้นั่นเองค่ะ <laughs> ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่หมอเลยค่ะ โอ้ย ตัวเองอ้าวแล้วพี่หมออ่ะ พี่หมอพ่อหมีหรือว่านี่คือพ่อหมี งงจัง ถ้าอย่างนั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวหญิงแย้จะเริ่มกระบวนการกอดหมีเลยดีกว่าจ้า
หยุดนะ ฉันเป็นหมีที่สะอาดที่สุดในโลก ถ้าเธอคิดจะกอดฉัน ฉันจะมั่นใจได้ยังไงว่าเธอสะอาดแล้ว
อ่ะถ้างั้นเช็ดมือก็ได้ กอดแล้วนะ
ไม่ได้นะ ฉันยังเห็นแบคทีเรียบนมือของเธออยู่เลย
ถ้างั้นใช้แอลกอฮอล์ก็ได้อ่ะ เธอจะได้มั่นใจว่ามือฉันสะอาด เห็นไหมสะอาดแล้วกินแอลกอฮอล์นี่หึงเลย
โหย สะอาดก็จริงอ่ะ แต่มันไม่แรงไปเหรอ กลิ่นก็ฉุนเหม็นก็เหม็นเนี่ย
เฮ้ยถ้าไม่ใช้แบบแรงๆอ่ะแบคทีเรียก็ไม่หายไปอะสิ
โห น่าสงสารจัง ถ้างั้นแบมือมาสิ เอาสิ่งนี้ไป
อ้าว อะไรเนี่ย
พี่หมีขอแนะนำ Kleenex กระดาษเช็ดมือแบบเปียกที่ยับยั้งแบคทีเรียได้ดีเยี่ยม ลองเช็ดมือดูสิ สะอาดอ่อนโยนด้วยนะ
หอมด้วยอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวขอกอดเลยนะ